หลักสุญญตาหรือจิตว่าง ท่านพระพุทธทาสเน้นย้ำเรื่องสุญญตาหรือความว่างว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ความว่างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการไม่มีอะไรเลย แต่หมายถึงการไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนหรือสิ่งของใดๆ ทุกสิ่งล้วนเกิดจากปัจจัย ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง หากเข้าใจความว่างจะไม่ยึดติดไม่ทุกข์มีอิสรภาพทางจิตใจ ท่านพระพุทธทาสชี้ให้เห็นว่าคำว่าว่างหรือสุญญตาไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรอยู่เลย ไม่ใช่ว่างล้างจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจนไม่เหลือสิ่งใด แต่เป็นความว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ว่างจากความสำคัญผิด ว่างจากความรู้สึกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเราหรือเป็นของเขา และท่านอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นจากปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยปรุงแต่งสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยแปรเปลี่ยน สิ่งนั้นก็แปรเปลี่ยนไปหรือดับไป ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ด้วยตัวของมันเองโดยแท้จริง เมื่อพิจารณาโดยแยบคายแล้วจะเห็นว่าว่างในสิ่งทั้งปวง ว่างจากความเป็นตัวเป็นตน ว่างจากเป็นของเรา เพราะในความจริงแล้วไม่มีอะไรที่เป็นของเรา หรือเป็นตัวตนที่แท้จริง สิ่งทั้งหลายเพียงแต่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี